นี่ท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเฉลิมพระเกียรติ
เย
ตอนนี้เรามาอยู่กับม้า
้ ไหนนี่เจ้าม้าวันนี้น้องเบรฟพาหม่ามีมาทัวร์วัดเฉลิมพระเกียรติครับ
เคยมาทัศนศึกษา
เอาเบรฟเคยมาทัศนศึกษากับเพื่อนๆที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนั้นมาดูอะไรครับ
มาดูโครงกระดูก
มาดูโครงกระดูกนะครับ อันนี้ภารกิจแรกของการ
เพื่อนเดฟชื่อมาวินอ่ะเคยมาที่นี่แล้ว
อ่าฮะ แล้ว
มาวินเคยมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราตามน้องเว็บ
นี่ดูช้างไหม
ไหน
นี่ไง
ว้าว
นี่ไงมีสองตัวนู่นอีก
นี่โอ้มีช้างเพียบเลย
มีอะไรนี่มีช้างสองตัวเดี๋ยวพาไปอีก ที่หนึ่งมีหลายถ้ำ เห็นไหม
โอ้ยนะมันตัวโต
นี่เป็นช้าง
นี่ช้างงายาวเลย
เดี๋ยวพาไปต่อนี่เป็นม้าสองตัว
ครับ
ควายสองตัวอะไรเนี้ย
โอ
ก็จะเป็นสองตัว
้ ไปทางไหนต่อ
เดี๋ยวพาไป โบสถ์
พาไปโบสถ์อยู่ตรงไหนครับ
อยู่แถวนี้ มีสองโบสถ์
ข้างในหรือเปล่าครับเดินทะลุนี่ไปหรือเปล่า
ใช่ อยู่ทะลุไปก็เจอโบสถ์
โอเค
มีโบสถ์สองโบสถ์
มีโบสถ์สองโบสถ์เลยเหรอครับ
ใช่มีสองโบสถ์มีโบสถ์ที่มีไมค์กับโบสถ์ไม่มีไมค์โบสถ์ไม่มีไมค์อ่ะมีเอ้ยไม่แมว
ว้าว
ไม่แมว
เจอเจ้าเหมียว
เอ้ย เหมียวน้อยดูเหมียว ดูเหมียว
ว้าวตาสีฟ้าด้วยอ่ะ
เหมียวเหมือนบูอายเลยอ่ะ
บูอายอ่ะ
ใช่
ดูดิ
เนี่ยเหมือนบูอายเลย
มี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 
มีวัวตัวน้อยด้วย
โอ้โห นี่มันควายป๊าป๊า
เฮ้ยไม่ใช่
มาดูผิดมันต้องมีจุดๆถ้าเป็น
นู่นควายอยู่นู่นวัวตัวน้อยนี่วัว
ไม่ใช่
นู่นควายอยู่นู่นสีดำ
ไม่ใช่ ป๊าป๊ามั่วแล้วนี่ก็ วันนี้วัวไม่ใช่อันนี้
ตอนนี้เรามาเย็นแล้วนะ
อะไรไม่รู้อันนี้กระทิง
พื้นที่วัดก็คือ
อันนั้นกระทิง
กว้างมากไปยังไงต่อครับ
นี่เข้าไปในนี้ใช่ไหม เจอโบสถ์แบบมีไม้ก่อน อันดับแรก ดูจำได้เลย นี่ไงโบสถ์นี้
แบบนี้
มาโบสถ์แล้ว
นี่โบสถ์
ถอดรองเท้าด้วยนะถ้าจะเข้าโบสถ์
เหรอถอดรองเท้าด้วยใช่ไหม โอเค
เดี๋ยวไปเข้า
ถอดข้างบนใช่ไหมครับ
นี่ถอดเลย
ถอดตรงนี้เลยเหรอไม่ใช่มั้งน่าจะถอดข้างบน ถอดตรงนี้ก็เปื้อนสิ ถอดข้างบนมากกว่า
ไม่ใช่
ถอดข้างบนลูก
ตอนเบฟมาโรงเรียนอ่ะ
นี่ตรง
ตอน
อ๋อ
นี้นี่ถอดตรงนี้นี่
ทัศนศึกษา
นี่ไงมีที่วางอยู่ตรงนี้
นี่
ไหนอ่ะ
นี่ไงกรุณาถอดรองเท้านี่ไงเขาเขียนตรงนี้
ก่อนตรงนี้
ถอดเลย ต้องถอดรองเท้าด้วยนะเพื่อน
นี่โบสถ์แบบมีไม้
ๆมีโบสถ์นี้มีไหมอ่ะ
ใช่ แบบไม่มีโครงกระดูก ใช่
ระวังด้วย
โบสถ์อะไรน่ากลัวที่มันมีเสียงตึงตึงตึง
หืม
ก็คือโบสถ์
เหรอ อ๋อ
กลัวแบบจริงๆ
<laughs> อ่ะไหว้พระก่อนครับ
นี่
สวยมากเลยนะ <laughs> อ๋อไม้นี่น่ะเหรอที่เบฟพูดถึง อ่ะเบฟกราบพระก่อน นะโมนั่งดีๆนะโมก่อนนะโมก่อน นะโมตัสสะก่อนทำให้เพื่อนๆดูทำยังไงครับ
แล้วโมโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กลับ3 ที 1 2 3
โอเค
โอเค เหมือนฝนมา
อาเบสทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์
ไม่ฝนไม่ตก
นะทำบุญ
โอเค อะไรนะคะ อ๋อ เป็นไมค์ของขุดของพระครับ อ่ะป่ะ
ก็จะมีเป็นพระตัวใหญ่
อ๋อ จะมีพระใหญ่แบบนี้นะคะ
เขาเรียกว่าพระอะไรหรอที่แบบ
ช้าๆลูกระวังชนกระจก
ลองลื่นนะ ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
รองเท้าอยู่ทางนี้ครับ
ไหนอ่ะ
นี่ไงน้องถอดไว้นี่ไง
มองไม่เห็นเลย
ช้าๆลูก
ระวังลื่น
มัน
ต่อไปไปที่ไหนต่อครับ
วันนี้พาเพื่อนๆไปไหน
โบสถ์อีกโบสถ์
โบสถ์โครงกระดูก
อีกโบสถ์นึงนี่ไงโบสถ์โครงกระดูก
อืม
โบสถ์โครงกระดูก โอ้สีขาว ตอนเรียนไปโรงเรียนตอนเรียน
ก็มาตอนกลางวัน
สรุปโบสถ์ปิดนะคะ
แต่ว่าไปเจอถ้ำ
มีถ้ำด้วยนะ
เฮ้ย มีถ้ำด้วย
แต่ว่าตอนไปโรงเรียนไม่เคยได้เข้าถ้ำ
เขาไม่ได้เปิด
เข้าแบบอุ้ม
ที่นี่มีถ้ำด้วย
เดินเดิน
ไปเข้าถ้ำ ไปขอเข้าถ้ำ
ดูสิมีถ้ำด้วย
อยากลองเข้า ลองเข้า
เข้าได้เหรอ
ไม่ต้องเข้าหรอก
ไม่เข้าดีกว่านะ
ทำไม
เพราะไม่รู้ข้างในจะมีอะไร
ข้างในมี
อยากลองดู
ไม่เอา
อยากท้าทายดีอ่ะ
ไม่มีพระด้วยถ้ามีพระด้วยซ้ำ
อันตรายต้องมีพระนำทาง
ท้าทายดี
เราไม่รู้ ท้าทายแต่ว่าเราต้องมี เขาพามา
ต้องมีผู้เชี่ยวชาญ นำทางนะ เด็กๆจะแอบเข้าถ้ำคนเดียวได้ไหม ไม่ได้นะ
นี่อันนี้ก็ปิด
บรรยากาศ
ป้าจริงๆแล้ว
ยามเย็น
ไม่ใช่โบสถ์นี้นะป๊า
เอ้าเป็นโบสถ์ไหนครับ
ไปลืม
แล้วมันก็มีอยู่สองโบสถ์ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้
แล้วก็ลืม ฝั่ง
นี่
เห็นสะพานอะไร
เรามาข้างนอก
แม่เห็นสะพาน
เจตดิน
สะพานเจษฎาบดินทร์ นี่ก็มีริมน้ำด้วย ดูสิ โอ้มีปลาเยอะแยะเลย มีนกด้วย
ปลาตัวใหญ่อยู่ครับ หัวแตก
ป๊าเห็นไหม
ระวัง
น้ำไหลเชี่ยวเหมือนกัน บรรยากาศดีนะจ๊ะ oppabrave ของเรา ระวังตกน้ำด้วยนะครับ ถ่ายรูปไหมครับ
น้ำมันแรงนะลูก
ถ่ายรูปไหมครับ ถ่ายให้ครับ
นะเดี๋ยวปุ๋ยยืน
ว้าว
นู่นได้นั่นด้วยครับ
ยิ้มหน่อย เอา โอเค เป็นไงครับ สรุปไม่เจอโบสถ์โครงกระดูก เพราะว่าน่าจะปิดแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เลยมาดูริมน้ำกัน ดูดิบรรยากาศดีมาก
โอ้โห มันโยกเยกอะ
มันโยกเยกต้องระวังด้วยนะเด็กๆอ่ะ
โยกเยก มันโยก
ตรงนี้ก็จะมีปลาเยอะมาก
พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายกันใหม่นะ
นะคะ
พรุ่งนี้เรามาถ่ายที่วัดนี้กันใหม่
โอเค
เราจะมาดูโบสถ์โครงกระดูกกันพรุ่งนี้
ดูสิปลา เยอะมาก
ปลาสวายเนี่ย
ปลาสวายใช่ไหม
ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่บึ้มบึ้ม
ได้เอาขนมปังมาหรือเปล่า
ไม่ได้เอาขนมปังมาเลย เป็นไงครับ วันนี้ก็สนุกไหมครับ
ไปซื้อมา ไปซื้อให้ไหม ให้ปลาพวก ไปซื้อไหม โอเคเดี๋ยวไปซื้อกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายตุ้ง